สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ 446 นะคะ 446 นะคะ รหัสอยู่ด้านบนซ้ายมือค่ะ ช่องทางการติดต่อถ้าสนใจสั่งซื้อสินค้าร้านลูกไม้วิภานะคะ ช่องทางการติดต่อก็เบอร์โทรและก็ LINE ID อยู่ด้านบนขวามือเรียบร้อยแล้วนะคะ งานตัวนี้ค่ะ 446 นะคะ งานตัวนี้วันนี้ตั้งใจเลยนะคะ เอางานเป็นผ้าคอตตอนมาให้นะคะ จะได้ใส่กันในช่วงหน้าร้อนนะคะ ผ้าตัวนี้เป็นคอตตอน 100% การตีว่าไม่ร้อนแน่นอนค่ะ แบบเอาบางๆเบาๆสบายๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับสีสันสดใสต้อนรับซัมเมอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวบอกไซส์ก่อน ถ้าใครโอเคไซส์จะได้ไปดูต่อนะ งานตัวนี้ค่ะเป็น free size มีไซส์เดียวเท่านั้น อกเสื้อนะคะ 44 นิ้วค่ะ อกเสื้อ 44 นิ้ว ขอกดอกจริงไม่เกิน 42 42.5 ใส่รุ่นนี้ได้นะคะ ความยาวตัวนี้ค่ะ เหมือนจะดูสั้นแต่ไม่สั้นนะ ตัวนี้วัดความยาวได้ 23 นิ้วค่ะ และแต่ว่าสะโพกเนี่ยอย่างที่เห็นนะคะ จะกางให้ดูงานตอนนี้เป็นฟรีมากเลยค่ะ สะโพกคือตรงช่วงหน้าท้องเนี่ยใส่สบายแน่นอน เพราะว่าแบบว่าเขาจะเป็นกว้างทรงกว้างแบบนี้นะคะ น้องจะมีการต่อรูดตรงช่วงใต้อกค่ะ แล้วก็คือตั้งแต่ท้องแล้วก็สะโพกจะเป็น free size แบบนี้เลย ใครที่ไม่ชอบใส่เสื้อผ้าแบบรัดๆนะคะอึดอัดตัวนี้เหมาะมากๆค่ะเป็นฟรีหน้าท้องฟรีสะโพกไปเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะราคานะคะโอนชำระนะคะอยู่ที่ 729 บาทนะคะ 729 บาทราคาน่ารักค่ะ ถ้าโอนชำระจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก 50 บาท ก็วันนี้จะลงแต่คอตตอนให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ มี 3 รุ่นนะคะค่ะไซส์แล้วราคาแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครใส่ได้ถูกใจไซส์เราไปดูต่อเลยนะคะ งานตัวนี้แบบนะคะ แบบตัวนี้คือแบบว่าโหสีสันมันสวยมาก แล้วก็ลายปักใดๆคือสวยมาก งานตัวนี้จะเป็นคอกลมค่ะ มาพร้อมกับคอกลมแบบนี้นะคะ ความกลมแบบกำลังดีเนาะไม่ได้แคบเกินไม่ได้กว้างเกินนะคะ ด้านหลังมีกระดุมคอให้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วคือสวมหัวลงมาได้เลย ไม่จำเป็นต้องถอดก็ได้นะคะ ตัวนี้ค่ะแขนนะคะ คล้ายๆกับแขนกระบอกแต่ไม่ได้เชิงกระบอกขนาดนั้นค่ะคุณแม่ค่ะ มันตัวนี้มันจะมีการต่อค่ะ ต่อในช่วงนี้นะคะ เป็นต่อสูงนะคะ แล้วก็ชิ้นล่างเนี่ยตรงท่อนแขนด้านล่างปลายแขนตัวนี้มันคล้ายๆกับว่าจะเป็นแบบว่าเป็นทรงบานๆนิดนึงแต่ไม่ได้บานมากแบบนี้นะคะ ความยาวแขนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4 ส่วนหรือแบบว่าเกือบถึงข้อมือเลย อันนี้เป็นแขนยาวแต่มันไม่ร้อนนะคะเนี่ยค่ะ ความยาวแขนจะยาวนิดนึงเพราะว่าทรงเขาเป็นดีไซน์ทรงนี้มันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆตัวสั้นและแขนยาวมันมีความน่ารักเก๋ไก๋เหมือนเสื้อตุ๊กตานะคะ แต่ว่าด้วยเนื้อผ้าเขาอย่างที่บอกไปว่าน้องเป็นคอตตอนเพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นแขนนี้นะแขน 4 ส่วนค่ะก็เหลือตรงช่วงข้อมือไว้เนาะแต่ไม่ได้ร้อนเลยค่ะคุณแม่ขานะคะสำหรับตัวนี้ทีนี้แขนแล้วเนาะเรามาดูแบบกันก่อน ตรงนี้จะมีการต่อในช่วงใต้อกค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ มันมีการต่อชิ้นนี้แล้วก็จับรูดจับเย็บจับจีบนะคะ ใต้อกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงช่วงของใต้อกลงมาค่ะ จะเป็นบานกว้างแบบนี้แล้วก็ฟรีมากๆนะคะ ตัวนี้ถ้าใครไม่ชอบใส่เสื้อตัวใหญ่อาจจะรู้สึกว่ามันใหญ่ไป แต่ถ้าเป็นคนที่แบบว่าชอบใส่ให้มันสบายๆพุงเนาะไม่อยากใส่แล้วครับอึดอัดตัวนี้เหมาะมากๆเลยค่ะถ้าใครถูกใจไซส์เดี๋ยวเราไปดูต่อในรายละเอียดงานตกแต่งน่ารักจริงๆอ่ะเริ่มเลยนะคะตกแต่งอันแรกค่ะต้องบอกว่าตัวนี้จะมีงานปักฉลุนะคะในส่วนของตรงหน้าอกแบบนี้นะคะตัวนี้นะคะที่เห็นในนี้เป็นเนื้อนะคะเดี๋ยวให้ดูรายละเอียดเลยนะว่าถ้าใครว่ามันโป๊คุณแม่สามารถใส่เสื้อซับในที่เป็นซับในเต็มตัวเกาะอกได้นะคะแต่จริงๆมันไม่ได้ลงไปโป๊นะมันไม่เห็นร่องนะคะประมาณนี้ประมาณเนินอกหน้าอกนะคะก็จะมีว่าสวยๆนะประมาณนี้นะคะแล้วก็ลายปักค่ะคุณแม่ขาในส่วนของลายปักจะเป็นลายดอกไม้น่าจะเป็นกุหลาบแดงนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ดูความลวดลายงานปักเดี๋ยวน้ำส้มให้ดู ตัวนี้แล้วกันตัวสีขาวนะคะ ด้านหลังจะมีกระดุมคอให้นะคะคุณแม่ขางานปักนะคะงานปักตัวนี้จะเป็นคล้ายๆกับปักแบบสไตล์แบบเป็นคอติสค่ะงานปักจะได้เป็นตัวนี้เป็นกุหลาบแดงคุณแม่ค่ะเป็นงานปักคล้ายๆงานปักคอติสนะคะแล้วก็มีการปักฉลุนะคะตรงนี้เรียกเป็นงานปักฉลุเนาะก็จะเห็นเนื้อเรานะคะในส่วนของตรงหน้าอกนะแต่ว่ามันไม่ถึงหน้าอกนะถ้าใครกังวลว่ามันโป๊ไปก็สามารถใส่ซับในเสื้อชั้นในเต็มตัวได้ค่ะแล้วก็มีลายปักค่ะลายปักแบบเต็มตัวเลยแบบนี้นะคะอันนี้คือน้องลายปักจะแบบว่าดูน่ารักแบบหวานๆนะเป็นคล้ายๆลายปักคล้ายๆลายปักแบบเป็นงานคอตติสอะค่ะที่ปักไขว้ๆกันแบบเนี้ยหวานมากนะคะแล้วก็ยังจะมีตรงนี้ด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเดินเป็นไหมสีขาวนะคะก็คือจะเป็นไหมสีเดียวกันกับตัวเสื้ออย่างเสื้อตัวนี้สีขาวก็จะเป็นสีขาวอย่างเสื้อตัวที่น้ำส้มใส่เป็นสีแดงค่ะตัวนี้ลายตรงนี้ตรงขอบเขาว่าก็จะเป็นไหมสีแดงคือของจริงมันจะเห็นมันจะมีความนูนขึ้นมานะนี่ค่ะนี่อย่างนี้นะคะอันนี้คือลายปักค่ะปักให้ทั้งตัวเลยอันนี้คือลายปักในส่วนของตรงต้นแขนนะคะ อาจจะต้องอันนี้ให้ดูนี่ค่ะเวลาใส่ก็จะเห็นเป็นกุหลาบแบบนี้นะคะแล้วก็คืออันนี้คือรอยต่อและในส่วนของตรงแขนค่ะให้ดูงานแขนนะคะอันนี้คือรีดแบบว่าเป็นรีดแบบเป็นสันเนาะถ้ารีดมนๆก็จะเป็นสวยอีกแบบนึงนะคะอันนี้จะเห็นเป็นงานปักฉลุตรงส่วนของปลายแขนค่ะแล้วก็นี่คือรายละเอียดงานนะคะนี่ อันนี้คือน้องเป็นกุหลาบนะคะเป็นคล้ายๆเป็นงานปักไขว้ๆกันแบบเป็นงานคอตติสแบบนี้ค่ะ อันนี้คือรายละเอียดงานลายปักคือให้มาเยอะมากๆคุณแม่ค่ะมันเป็นสองฝั่งจะเป็นเหมือนกันนะแล้วก็คืออันนี้คือตรงตัวค่ะในส่วนของตรงช่วงตัวนะคะอันนี้ก็จะเป็นกุหลาบ1ดอกนะคะแล้วก็มีกุหลาบเล็กๆย่อยๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวจะพยายามให้ดูแบบช้าๆนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตรงช่วงตรงนี้ก็จะมีงานเป็นปักฉลุอีกนะคะเวลาใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะลายคือเยอะมากทั้งตัวนะคะมันจะเป็นลายปักแบบงานปักเป็นงานปักคอตติสเนาะแล้วก็ลายกุหลาบนะคะจะเห็นลายแบบทั้งตัวเยอะๆให้แบบนี้เลยนะคะเวลาใส่ออกมาแล้วนี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะลายนะคะอันนี้คือตรงช่วงแขนนะคะอันนี้คือช่วงด้านหน้านะคะเป็นแบบนี้ สวยมากๆนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ โอเคเราไปดูสีกันต่อ สีรุ่นนี้เนี่ยมีมาให้เลือก 5 สีค่ะ ต้องบอกว่าเป็นสีสันสดใสชัดเจนแบบแจ่มๆทั้งนั้นต้อนรับซัมเมอร์นะคะอ่ะสีแรกเป็นสีแดงน่าจะมาช่วงตรุษจีนเนาะ อันนี้คือแดงแบบเป็นแดงแดงแดงที่ถูกต้องเลยค่ะ ไม่มีเลือดหมูไม่มีเลือดนก อันนี้คือแดงกับเป็นแดงเลยนะคะ แดงค่ะ แล้วก็เป็นลายปักกุหลาบโอ้โหเข้ากันสวยมากๆนะคะ สีแรกสีแดงเนาะ สีที่ 2 เห็นไปแล้วค่ะนั่นก็คือสีขาว สีนี้ก็หวาน เพราะมันเป็นลายกุหลาบสีแดงเนาะ แล้วก็พื้นขาวหวานมากอ่ะ สีต่อมาค่ะ สีฟ้า ตัวนี้จะออกเป็นฟ้าฟ้าเทาๆคล้ายๆกับสีนกพิราบค่ะ ตัวนี้จะเป็นฟ้าฟ้าเทาๆคล้ายๆกับสีนกพิราบ ตัวนี้เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนให้ดูรับรองว่าสวย แล้วก็อันนึงอันนี้สีขายดีค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีส้มนะคะ อันนี้จะมีความแบบว่าเป็นส้มสดใสนะ มันจะมีความสดใสกว่าชาไทย มันจะมีความแบบส้มกว่าชาไทย อ่ะ อันนี้สีส้มนะคะ เดี๋ยวน้ำส้มไปเปลี่ยนให้ดูค่ะคุณแม่ และก็สีนี้ค่ะ สีนี้คือน้องจะเป็นเขียวแบบเขียวน้ำทะเลอะค่ะ อันนี้คือต่างกับเทานะ แป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ต่างจากเทา อันนี้เป็นเทาแบบเทานกพิราบ อันนี้เห็นว่าจะเป็นเขียวกว่าเนาะ อันนี้ประมาณเขียวน้ำทะเลค่ะ อันนี้ก็สวยเพราะว่าลายปักแดงแล้วคือพื้นเขียวเลิศมากนะคะ ราคา 729 บาทเท่านั้นค่ะ โอนชำระจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก 50 บาท ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 บวกตัวละ 10 บาท 10 บาทไปเรื่อยๆนะคะ บอกแล้วว่าลายปักคือให้มาเยอะสวยมากนะคะ แล้วก็สีมันสดใสมาก แล้วคือผ้าเป็นเนื้อคอตตอนใสสบายค่ะ ก็ไซส์นะคะ ย้ำให้อีกครั้งหนึ่งนะ ไซส์เป็น free size อกเสื้อนะคะ อกเสื้อ 44 นิ้ว ความยาว 23 นิ้ว ส่วนสะโพกคือฟรีเลยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวนะต้องไปเปลี่ยนสีที่เหลือให้เลือกค่ะ 446 นะคะ งานผ้าคอตตอนค่ะ ก็แบบเก๋ไก๋มาก ลายปักสวยมาก แล้วก็สีนี้ค่ะ สีเขียวน้ำทะเลนะคะ สีเขียวน้ำทะเลค่ะคุณแม่ค่ะ ถ้าใครชอบเสื้อทรงนี้นะคะ โอ้โห ใส่แล้วแบบมันสดใสมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นลายปักนะคะ รูปแบบที่แบบดูแปลกตากว่าเสื้อปกติเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เอามาต้อนรับซัมเมอร์หน้าร้อนนะคะ ผ้าตัวนี้ใส่สบายค่ะ เป็นคอตตอนเนาะ ไม่ร้อนเลยค่ะ แล้วก็แบบค่ะ ใครที่มีความแบบอึดอัดคับตึงสะโพกหน้าท้องตัวนี้ฟรีเลยค่ะ อกเสื้อ 44 นิ้วนะคะ ความยาวเหมือนจะสั้นแต่ไม่สั้นนะ ความยาวอยู่ที่ 23 นิ้วเลยค่ะ ตัวนี้นะคะอ่ะแขนนะคะ แขนตัวนี้นะคะ เป็นประมาณ 4 ส่วนค่ะ ก็มีช่องว่างในช่วงของข้อมือเอาไว้ให้ใส่นาฬิกาได้ค่ะ สีเขียวน้ำทะเลค่ะ นี่ค่ะ รหัส 446 ค่ะ งานตัวนี้จะเป็นสีขาวนะคะอ่ะสีขาวและปลายปักดอกกุหลาบสีแดงเนาะ มันเป็นอะไรที่แบบน่ารักนะคะ อันนี้ทั้งหวานด้วยทั้งน่ารักด้วยนะคะ แบบเขานะคะต่อใต้อกแบบนี้นะคะ แล้วก็ฟรีหน้าท้องกับสะโพกไปเลยค่ะถ้าใครนะคะชอบงานน่ารักน่ารักตัวนี้เลย แล้วก็ใส่สบายด้วยค่ะ เป็นเนื้อคอตตอนนะคะสำหรับสีใส่สีขาวมาให้ดูแล้วค่ะ ขาวจะเป็นขาว off-white นะ จะเป็นขาว off-white นะคะ แล้วก็ลายปักน่ารักสีกุหลาบสีแดงแบบนี้นี่เลยค่ะ รหัส 446 ค่ะ สีที่ส้มใส่อยู่ตอนนี้นะคะ เป็นสีเทาอมฟ้าค่ะ เป็นเทาอมฟ้าคล้ายๆกับเทานกพิราบนะคะอันนี้นะคะ เดี๋ยวจะยืนให้คุณแม่พิจารณาดูสีนะคะ ต่อใต้อกนะคะ งานตัวนี้น่ารักมากๆค่ะ เปลี่ยนสไตล์กันบ้างเนาะ มาแบบว่าใส่ไปเป็นเสื้อแฟชั่นนิดๆกันบ้าง แล้วก็ใส่สบายด้วยค่ะ ไม่ร้อนเลย ตัวนี้จะเป็นเนื้อคอตตอนนะคะนี่เลยค่ะ สีเทาอมฟ้าค่ะ ตัวนี้ถ้ารีดให้มันเป็นมนๆนะ มันก็จะอีกสไตล์นึงเนาะอันนี้รีดแบบว่าเป็นกลีบมานะคะ คุณแม่ลองดูงานนะคะ นี่ชัดเจนมากนะคะ ลายดอกกุหลาบลายปักของเราสวยมากๆเลยค่ะ สีเทาอมฟ้าค่ะ 446 ค่ะ สีสุดท้ายแล้วต้องบอกว่าสีนี้ใส่แล้วรู้สึกชอบนะลำเอียงหรือเปล่านะคะ อาจจะชื่อเหมือนกันด้วยนะคะ สีส้มค่ะคุณแม่ค่ะ อันนี้คือสีส้มนะ แต่จะมีความสดใสกว่าสีชาไทยนะคะ ถ้ามันมืดกว่านี้ ถ้ามันตุ่นกว่านี้นะส้มจะพิมพ์บอกว่าเป็นสีชาไทยเนาะ แต่อันนี้คือสีส้มเลยค่ะ แล้วก็คือมีความสดใสมากนะคะสีส้มถึงแม้ว่าจะเป็นสีส้มนะคะ แต่ลายปักแดงเนี่ยมันก็เข้าอยู่นะ แล้วก็คือสวยสดใสมาก ชอบสีนี้ที่สุดเลยแอบพูดก็ได้นะคะจริงๆช่องชอบทุกสีแหละเนาะเป็นแม่ค้าก็ต้องชอบทุกสีค่ะ แต่ว่าสีนี้นะคะอาจจะชอบเป็นพิเศษใส่แล้วมันขับผิวด้วยค่ะ สีส้มนะคะ สีส้มค่ะ โอเค ใส่ให้ดูครบทั้ง 5 สีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รุ่น 446 นะคะ งานตัวนี้จะเป็นเนื้อผ้าคอตตอนนะคะ เป็นคอตตอน 100% ค่ะ ก็วันนี้เอาแต่คอตตอนมาให้เลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่แบบเบื่อลินิน เบื่อชีฟองอะไรแหละ และเบื่อฝ้ายเนาะ แล้วก็รุ่นนี้เลยใส่สบายด้วยค่ะ ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็เป็นแบบแปลกใหม่เนาะ อาจจะเป็นต่อใต้อกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแขน 4 ส่วนค่ะ ตัวนี้นะคะลายปักกุหลาบนะ แล้วก็มีปักฉลุตรงนี้ค่ะ แล้วก็ปักฉลุในส่วนของตรงช่วงนี้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ แบบน่ารักเนาะไซส์ค่ะ ตัวนี้เป็น free size อกเสื้อวัดช่วงนี้นะ ได้ 44 นิ้วค่ะ ความยาววัดช่วงนี้มาถึงช่วงนี้เลยนะคะ ได้ 23 นิ้วค่ะ ส่วนสะโพกคือฟรีเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 729 บาทค่ะ โอนชำระจะส่งฟรีนะคะ เก็บปลายทางบวก 50 บาท ตัวต่อไปบวกตัวละ10 บาท 10 บาทนะคะ ก็รหัส 446 ค่ะ มี 5 สีสวยทั้ง 5 สีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดงค่ะ สีเขียวน้ำทะเลค่ะ สีขาวค่ะ สีฟ้าอมเทา เทาอมฟ้าค่ะ หรือว่าสีนี้สีส้มนะคะ สวยทั้ง 5 สีจริงๆค่ะอันนี้ก็เก็บไว้ใส่ในช่วงหน้าร้อนกันนะคะ ถ้าสนใจสั่งได้เลยรหัส 446 ค่ะ งานตัวนี้ไม่ได้มีสต็อกเยอะนะ ถ้าใครเห็นถูกใจก็ไลน์มาสั่งได้เลยนะคะ งานตัวนี้ไม่มีสต็อกเยอะจริงๆ อันนี้พูดจริงนะคะอาจจะมีน้อยนิดนึงนะคะ ถ้าใครชอบไลน์มาสั่งได้เลย 446 ค่ะ รหัส 446 ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ